สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Wanaka Farm นะครับ วันนี้เราจะมาดูที่เมนูด้านบนนะครับ Factory นะครับ มันคือการ Build Product นะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเลือกที่ Factory ด้านบนนะครับเราก็มาเลือกที่ Select Product นะครับ เราก็จะสังเกตว่าจะมีของต่างๆนะครับ จริงๆมีแค่ 7 อย่างครับ แต่อันนี้เป็นกิจกรรม Halloween นะครับ เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องดูก็คือขวาล่างนี้นะครับ คือสิ่งที่ต้องการจะ craft ออกมาครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับ เป็น กระหล่ำสไลด์นะครับ apple slice แล้วก็ pepper นะครับ แล้วก็ซอสนะครับ เกลือนั่นเอง ซึ่งไอตัวสลัดแอคกาดเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตารางนี้กันนะครับ ดูตารางนี้นะครับ ดูตรงด้านหลังนะครับ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ถ้าเรา craft มาเนี่ย เราได้ 1 ดาว ถ้าเราได้ 1 ดาว เราสามารถใช้เพิ่ม Energy ได้ 20 ครับ ถ้าได้ 2 ดาว เราจะเพิ่ม Energy ได้อีก 30 ถ้ามี 3 ดาว เราจะเพิ่ม Energy ได้ 40 นะครับ แสดงว่าของชิ้นนี้เราสามารถใช้ช่วยเพิ่ม Energy ของเราได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมี Activity ที่สามารถลด Energy ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ ยังไม่ต้อง craft ดีกว่าครับตัวนี้ ต่อไปเรามาดูตัวนี้นะครับ ของที่ต้องการ craft ก็คือแกมมานะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถรดน้ำเพิ่ม 1 ครั้งครับ โดยไม่ต้องถึงเวลาใช้สำหรับกระหล่ำนะครับ ส่วนตัวนี้ ของ craft จะเป็นอัลฟานะครับ ใช้รดน้ำต้นแอปเปิลครับ ยังไม่ต้องถึงเวลาเรารดน้ำได้เลย ส่วนตัวนี้ ใช้เบต้านะครับ ในการ craft ใช้ ให้อาหารนะครับสำหรับวัวนะครับ Animal และ Earthworm อันสุดท้ายนะครับ ใช้เดลต้าในการ craft สามารถให้อาหารปลานะครับ โดยไม่ต้องถึงเวลานะครับ ของ 4 สิ่งนี้นี่เหมาะสำหรับตอนไหน ใช้สำหรับตอนก่อนนอน ผมว่าเหมาะที่สุดครับ เรา craft มาให้สัก 3-4 อัน คำนวณเวลาดีๆครับ ในตอนตื่น เราอาจจะใช้แค่สัก 2-3 อันครับ กดไปเราไม่ต้องรดน้ำปล่อยผ่านไปเลยครับ 8-9 ชั่วโมง ตื่นมาค่อยๆรดน้ำ โอ้แบบนี้ครับสบายเลย ต่อไปเรามาดูครับ นี่ครับ The Banner ครับเขาบอกว่าใช้ 2 element ครับ 1 element แล้วก็ 1 element มันคืออะไรครับ มันก็คือ Delta Gamma Beta Alpha เนี่ยครับ อันไหนก็ได้ ในตัวเนี้ยมันจะช่วยอะไร เราลองมาดูตารางใหม่ครับ มันบอกว่า improve the quality ซึ่งตัวนี้ใช้เพิ่มจำนวนดาวนะครับ เพิ่ม 10% นะครับ สมมุติเราได้หัวกระหล่ำออกมา 5 ดาวครับ เมื่อเราใช้ตัวนี้ครับ เราก็จะได้ออกมาเพิ่มอีก 10% นะครับ ก็คือ 5.5 ดาวนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ The Hug ครับ เป็นการเพิ่มน้ำหนักครับ และใช้ Element เหมือนกันครับ อย่างละ 1 1 ซึ่งตัวนี้สามารถใช้เพิ่มน้ำหนักได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระหล่ำวัวปลาต้นแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลองสักอันแล้วกันครับ เพิ่มดาวแล้วกันครับเป็นตัวนี้เดี๋ยวคราฟสักหนึ่งอัน เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับอ๋อ ลองดูตรงนี้ครับ increase 10% quality นะครับ ก็คือ เพิ่มจำนวนดาว 10% นะครับ สมมุติเราได้มา 5 ก็จะเพิ่มมา 10% ก็อาจจะเป็น 5.5 น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวมาเนี่ยดาวมันเท่าไหร่ นี่นะครับ เราก็เลือกใช้ได้เลย เราจะเพิ่มอันไหนดี จะเป็นวัว เป็นปลา เป็นต้นแอปเปิลหรือไงก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน ยังไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนี่นะครับ Earthworm นะครับ Reduce Fish Feeding 1 นะครับ ก็คืออาหารปลานะครับ เราไม่ต้องให้อาหารปลา 1 ครั้ง เราลองดูตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งให้ไปเมื่อกี้เลยเนี่ย ลองดูซ้ายล่างนะครับ พอกดใช้ไปนะครับ จะเห็นว่าอาหารปลาเราจะหายไป 1 ครั้งนะครับ ในส่วนของไอเทมนี้เหมาะสำหรับใช้ก่อนนอนมากเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลครับ เอ้ย เราจะตื่นสายให้อาหารไม่ทัน รดน้ำไม่ทัน ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรามาดูต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Fodder นะครับ Reduce Animal ครับ ก็คือน่าจะใช้กับวัวครับ ซึ่งวัวตัวนี้อีก 20 นาทีครับ ผมปล่อยไปก่อนแล้วกันเอาเป็นตัวนี้แล้วกันครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องให้อาหารละ ลองปึ๊บเรียบร้อยครับ จากนี้ปุ๊บผมก็ รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวครับ ไม่ต้องมาแวะให้อาหารหรืออะไรถ้าเรามีงานมีอะไร มีธุระสำคัญเราไม่ว่างใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือ Product นะครับใน Factory นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ